สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่ง กิ่งไม้และใบไม้ของต้นไม้โลก ครูยานดื่มไวน์ไปสามแก้วจากนั้นเขาก็มองไปที่หลัวเฟิงด้วยดวงตาที่เป็นประกาย คุณก็รู้ฉันก็โชคดีเหมือนกันแม้ว่าโชคของฉันจะเทียบกับคุณไม่ได้ แต่ก็ยังค่อนข้างดี อาจารย์คุณมีของล้ำค่าใช่ไหม หลัวเฟิงถาม ผิด ครูยานส่ายหัว เมื่อคุณเป็นอัศวินแห่งจักรวาล เว้นแต่คุณจะฝ่าฟันฝ่าด่านไปอีกระหว่างการฝึกฝน การได้รับสิ่งมีค่าคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด อย่างไรก็ตามไม่ถูกต้องที่จะบอกว่าฉันได้ของมีค่าใหม่ เหตุผลที่ฉันมีความสุขก็เพราะว่าสมบัติที่ฉันมีอยู่นั้นวิเศษมาก แม้ว่าจะไม่ใช่สมบัติที่แท้จริง แต่ก็เป็นสมบัติชั้นยอดอย่างแน่นอน หลัวเฟิงยิ้ม ยินดีด้วยครับอาจารย์ ฉันมีความสุขจริงๆ ฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษเลยตอนที่ฉันยังเป็นนักสู้อมตะ ครูยานกล่าว นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันต่อสู้หลังจากได้เป็นอัศวินแห่งจักรวาล ภายใต้พลังแห่งเทพเจ้าที่เผาไม่ใหม่ของฉัน มันพัฒนาเป็นรูปแบบที่สองมันเป็นสมบัติระดับบนอย่างแน่นอน หากมีรูปแบบที่สามแสดงว่ามีคุณสมบัติเป็นสมบัติที่แท้จริง หลัวเฟิงพยักหน้าหลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะถาม อาจารย์คุณกำลังพูดถึงสมบัติแบบไหน ฮ่าฮ่า ครูยาเหลือบไปที่หลัวเฟิงและพูดต่อ แม้ว่าฉันจะมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม แต่จักรพรรดิกระจกก็เชี่ยวชาญในการติดตามและตรวจสอบและเขามีทักษะการหลบหนีที่เหลือเชื่อ แม้ว่าฉันจะสามารถปราบปรามเขาได้ แต่ฉันก็ไม่สามารถหยุดเขาจากการหนีได้ อย่างไรก็ตามรองเท้าบูทคู่หนึ่งที่ฉันได้รับมาก่อนหน้านี้เปลี่ยนเป็นรูปแบบที่สองซึ่งเผยให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของพวกเขา รองเท้าเหล่านั้นที่ฉันสร้างขึ้นด้วยเทคนิคสุดยอดทำให้ฉันเร็วขึ้นมาก ครูยานกล่าว แม้แต่จักรพรรดิกระจกก็ไม่สามารถวิ่งหนีจากฉันได้ฉันสามารถหนีอัศวินว่านเฟิงผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่าฉัน สิทธิ์ของฉันสมบัติที่สามารถช่วยให้หลบหนีนั้นมีค่า การที่สามารถหนีจากเขาได้หมายความว่าฉันเป็นเพียงอัศวินแห่งจักรวาลระดับกลางๆการได้สมบัติมาช่างน่ายินดียิ่งนัก ยิ่งหากพบว่าสมบัติธรรมดาที่คุณมีอยู่แล้วคือทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ หลัวเฟิงพิจารณาคำเหล่านี้แม้แต่สมบัติเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นก็อาจยังคงส่องแสงในสักวันหนึ่ง ในที่สุดครูยานก็คว้าโอกาสที่จะส่องแสงหลังจากผ่านไปหลายปีตอนนี้เขายืนอยู่ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล อาจารย์ หลัวเฟิงกล่าว คุณบอกว่าคุณอยู่ในระดับกลางเท่านั้น คุณบดขยี้จักรพรรดิกระจกได้อย่างไร ฉันได้ยินมาว่าอัศวินจักรวาลจำนวนมากกลัวเขา จักรพรรดิกระจกไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ทรูยานอธิบาย มันเป็นเทคนิคพรสวรรค์ของเขาที่ทำให้เขาแข็งแกร่ง คุณน่าจะรู้อัศวินจักรวาลทั่วไปมีร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์กว่าหนึ่งร้อยเท่าของจักรพรรดิ หลัวเฟิงพยักหน้า แม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลที่มีค่าระดับกลางก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าเจ้าแห่งภาคสิบล้านเท่า ทรูยานกล่าวต่อ อัศวินแห่งจักรวาลทุกคนจะพยายามปรับปรุงระดับชีวิตของพวกเขา โดยทั่วไปแล้วพวกเขาสามารถปรับปรุงได้หลายครั้ง สำหรับฉันฉันได้ปรับปรุงเหมืองสิบครั้งแล้ว หลังจากที่ฉันกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล ร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของฉันก็กลายเป็นหนึ่งร้อยล้านเท่าของร่างศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิแข็งแกร่งกว่าระดับจักรพรรดิทั่วไปถึง สองพัน เท่าซึ่งหมายความว่าร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขามีพลังเพียงสองเท่าของข้า หลัวเฟิงพยักหน้าช่องว่างนั้นไม่ใหญ่เกินไป ร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาพร้อมกับสมบัติที่แท้จริงในการปกป้องของเขาคือสิ่งที่ทำให้เขามีอำนาจในการเป็นคู่แข่งกับอัศวินแห่งจักรวาลทั่วไป น่าเสียดายสำหรับเขาทักษะการโจมตีของเขานั้นปานกลาง และร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขามีพลังเพียงสองเท่าของข้า นอกจากนี้กฎของเขาความเข้าใจนั้นแย่ยิ่งกว่าอัศวินแห่งจักรวาล และเทคนิคของเขานั้นอ่อนแอกว่าอัศวินแห่งจักรวาลส่วนใหญ่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมีทักษะการโจมตีที่ธรรมดาเช่นนี้ เขาทำได้เพียงใช้เทคนิคพรสวรรค์ของเขาเท่านั้น ครูยานกล่าวต่อ โชคดีที่ฉันอยู่บนเส้นทางนักรบ ฉันเคยศึกษา เทคนิคการป้องกันวิญญาณ โดยรู้ว่านักรบนั้นเสี่ยงต่อการโจมตีด้วยวิญญาณเหมือนภาพลวงตามากที่สุด ฉันมีการป้องกันวิญญาณที่แข็งแกร่งแล้วเมื่อครั้งท่องจักรวาลมาก่อน แอลมานได้อยู่ในเทคนิคสุดยอดในช่วงหลายร้อยล้านปีที่ Chaos City ฉันใช้เวลาและพลังงานส่วนใหญ่ในการสร้างเทคนิคเพราะฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถมีการพัฒนาหลักในการทำความเข้าใจกฎ แม้ว่าฉันจะไม่มีความสามารถเท่าคุณ ฉันสร้างเทคนิคสุดยอดสามเทคนิคหลังจากฝึกฝนมาหลายร้อยล้านปี เทคนิคที่มีประโยชน์และทรงพลังที่สุดคือเทคนิคป้องกันวิญญาณ ยังคงเป็นเทคนิคขั้นสุดยอดแต่แข็งแกร่งกว่าแบบเดิมสิบเท่า ครูยานยิ้มและกล่าวเสริมว่า พลังศักดิ์สิทธิ์ที่เผาไหม้ของฉัน เทคนิคการป้องกันวิญญาณของฉันและเจตจำนงของฉัน หลังจากขัดเกลามาหลายร้อยล้านปี ให้ความมั่นใจแก่ฉันในการต้านทานการโจมตีของวิญญาณนั้น หลัวเฟิงพยักหน้าจักรพรรดิซูชงเคยฆ่าอัศวินจักรวาลมาก่อนแต่จักรพรรดิกระจกไม่เคย ฉันสามารถต้านทานการโจมตีด้วยเทคนิคพรสวรรค์ของเขาได้ ทรูยานยิ้ม หลังจากนั้นเขาจะถูกบดขยี้ บนเกาะโบฮีเมียในวังของจักรพรรดิกระจก ไอ้เวร จักรพรรดิกระจกคำราม เสียงของเขาก้องไปทั่ววังของเขา ข้างนอกไม่มีใครได้ยินความเกลียดชังเต็มหัวใจของเขา ให้ตายเถอะทรูยัน เขากัดฟันของเขาคุณกล้าโจมตีฉัน คุณกล้าโจมตีสิ่งมีชีวิตพิเศษที่ยิ่งใหญ่ คุณกำลังแสวงหาความตาย เมื่อฉันกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล ฉันจะบดขยี้คุณเหมือนแมลง แต่น่าประทับใจที่คุณต้านทานได้ เทคนิคพรสวรรค์ของฉัน เขาตัวสั่นเมื่อเขานึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทรูยานเกือบจะฆ่าเขาด้วยไม้เท้าสีดำ ถ้าฉันไม่มีสมบัติที่แท้จริงและถ้าว่านเฟิงมาไม่ทัน ตัวสั่นเมื่อคิดได้แม้ว่าการปกป้องสมบัติที่แท้จริงของเขาจะแข็งแกร่ง แต่ทรูยานก็มีความเข้าใจในกฎที่ก้าวหน้ากว่า และเทคนิคก็ยอดเยี่ยมแม้ว่าสมบัติที่แท้จริงในการปกป้องจะอ่อนแอลงอย่างมาก เขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองเดือดดาลด้วยความวิกลจริตเขาไม่เคยอยู่ใกล้ความตายมาก่อน ยิ่งคิดก็ยิ่งเกลียดมนุษย์คนนั้น รอก่อนสิ เขาพึมพำ สักวันฉันจะเป็นอัศวินแห่งจักรวาล ในโลกของนายรีโมเทเนสสเปซ จิตใจของหลัวเฟิงอเพิ่งกลับมาจากจักรวาลเสมือนจริง มีข่าวลือว่าอัศวินแห่งจักรวาลที่เปลี่ยนจากจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันนั้นมีพลังมากกว่าอัศวินแห่งจักรวาลทั่วไป หลัวเฟิงพยักหน้า ข่าวลือนั้นดูเหมือนจะไม่มีมูล การฝึกฝนทำให้สมบูรณ์แบบครูของฉันเป็นจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันแล้ว และหลังจากฝึกฝนมาชั่วนิรันดร์เทคนิคของเขาได้รับการขัดเกลาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วเขายอดเยี่ยมมาก หลัวเฟิงยิ้มในที่สุดร่างของโมชาก็มาถึงเวิลด์ทรีต้นไม้โลกแล้ว ตราบใดที่ฉันได้ใบไม้จากต้นไม้โลก หลัวเฟิงพึมพำ ฉันสามารถผสมพันธุ์ร่างกายที่สามของฉันได้ จากนั้นฉันก็จะกลายเป็นอมตะคุณกล้าปล้นฉัน จักรพรรดิกระจกฉันจะฆ่าคุณหลังจากที่ฉันกลายเป็นอมตะ หลัวเฟิงมีความมั่นใจในตัวเองเป็นพิเศษ เมื่อเขากลายเป็นอมตะเป้าหมายของเขาก็คืออัศวินจักรวาล สิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนใครเช่นซูชงเอ็มเพอเรอร์ สำหรับจักรพรรดิกระจก ฉันจะฆ่าแกอย่างแน่นอน หลัวเฟิงพิจารณาอนาคตของเขาสักครู่เขาจดจ่ออยู่กับร่างกายโมชาของเขา บนเกาะต้นไม้ในพื้นที่ห่างไกลเก้าแห่ง ต้นไม้ที่สวยงามปกคลุมภูมิทัศน์อันเงียบสงบของเกาะทรี เมล็ดพืชลอยอยู่ในอากาศ กลุ่มเมล็ดของร่างโมชาตกลงบนพื้นข้างๆต้นไม้โลกระดับหลอด มาถึงแล้ว ร่างของโมชากล่าว นี่ไง เขารอคอยสิ่งนี้มาเป็นเวลานานผ่านเส้นใยเล็กๆของกระจุกเมล็ดเขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขาได้ ต้นไม้โลกตั้งตระหง่านเหนือเขา ใบไม้แต่ละใบเหมือนหยกมรกตรัศมีล้อมรอบลำต้น ในขณะเดียวกันในถ้ำหิน ถ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่มีคริสตัลต้นกำเนิดเปลวไฟได้เคลื่อนย้ายตัวเองสามครั้ง สู้ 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 หลังจากการ teleport ครั้งที่สอง เขาก็มาถึงท้องฟ้าของมหาสมุทรหลังจากครั้งที่สามเขาได้มาถึงใจกลางของเกาะทรีซึ่งเป็นอาณาเขตของเวิลด์ทรีต้นไม้โลก เขามาถึงต้นไม้โลกระดับหลอดที่ใกล้กับร่างของโมชามากที่สุดซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสามแสนไมล์ ระเบิด ถ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้ขว้างคริสตัลต้นกำเนิดเปลวไฟ จากนั้นจึง teleport อีกครั้งโดยทันที โดยเคลื่อนตัวห่างออกไปหกแสนไมล์เขามาถึงใต้ร่มไม้ใหญ่เขาเริ่มโจมตีต้นไม้โลกระดับหลอดของเซกเตอร์ คริสตัลต้นกำเนิดเปลวไฟระเบิด คริสตัลต้นกำเนิดเปลวไฟนี้มีพลังมากกว่าที่ระเบิดครั้งสุดท้าย และในระยะใกล้พอที่จะฆ่าจักรพรรดิชั้นต่ำ ผลที่ตามมาจากการระเบิดทุกสิ่งที่อยู่ใกล้เคียงคริสตัลถูกทำลายล้าง ในระยะไกลกิ่งไม้มากมายถูกพัดพาไปราวกับลูกธนู และใบไม้ที่แตกเป็นเสี่ยงๆก็พุ่งออกไปทุกมุมด้วยคลื่นกระแทกของแรงระเบิด กิ่งก้านของต้นไม้โลก ทาสผู้ยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิกล่าวขณะจับกิ่งไม้หนาหนึ่งพัน ฟุต ทาสของจักรพรรดิพยายามหักกิ่งไม้ ต้นไม้โลกของเจ้าเมืองเริ่มคำรามอย่างโกรธจัด ทั้งหมดสั่นสะท้านกิ่งและใบของมันฟาดไปที่ทาสของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ มันคำราม เจ้ากล้าทำร้ายข้าอีก ให้ตายสิไปตายไป